ครับต้องขอโทษด้วย
ค่ะคุณผู้ชมยัง ค่ะ
ต้องขอโทษด้วย
ครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะที่มีการคำนวณกันคุณโดมนี่
โอ้โห
ขอโทษ
เกือบจะลาออกแล้วนะคะคุณผู้
ครับ
ผมนี่เกือบจะถูก
ชม <laughs>
แย่จริงๆนะครับ
ก็จริง
ดีว่ามีคุณผู้ชมโทรมาท้วงนิดนึง
เนื่องจาก มา
ๆฮะ
นะคะว่าการคำนวณของเราเนี่ยเมื่อสักครู่นี้
ทวง ไม่ใช่เงินเดือนเต็มเพดาน
ท่านผอ.คำนวณจากเงินเดือนเต็ม
อืม
ต้องคำนวณจากการส่งเงินสมทบนะครับ
คำนวณผิดไปนิดนึง ใช่ค่ะใช่
อืม
เพดานเราอยู่ที่ 750 คำนวณใหม่
ใช่ อ่ะคำนวณใหม่ไหมคะ เออ
ก็5%
ค่ะ
ใช่ไหม5%ของ15,000
ถูกต้องครับ
ค่ะก็คือ 750
ใช่ไหม
750ครับตอน
แล้ว
750
นี้
750นี่คือเอาเข้ามาคำนวณเท่าไหร่คะหรือ
750เนี่ยที่เราส่งเนี่ยเราจะต้องได้รับเงินเกินกว่าที่เรา
ค่ะ
บำเหน็จที่เราส่ง
อื
อย่างนี้นะครับ
ม
อืม
คิดง่ายๆสมมุติว่าเงินเดือน10,000เนี่ย
ครับ
ส่ง500บาท
ครับ
นะครับส่ง500ส่ง500ก็เอา500มาคิด
ครับ
นะครับอันนี้ตัวเลขกลมๆ
ครับ
สมมุติว่าปีหนึ่งส่ง500 12 5 60 6,000
ครับ
ค่ะ
นะครับสมมุติว่า 6,000 ปีละ 6,000
6,000
คูณ14 ปี
14
14 ก็จะได้ หน่วย10ร้อยพันหมื่น 84,000
อืม
ที่ส่งมานะครับก็คูณ6หาร5เนี่ยถูกนะครับหาร5ก็จะได้อยู่ที่
ค่ะ
ครับ
ประมาณ 100,000
ก็คือเดี๋ยวต้องบอกว่าคูณ6เนี่ย6เนี่ยก็คือ
อืม
6 มาจาก
ว่า 3%นี่เป็นของที่เราสมทบ
ถูกต้องครับ
จากไอ้3%จากไอ้750ที่เราส่งไป
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นะครับอีก3%มาจากนายจ้าง
นายจ้างเป็น 6% เฉพาะในเรื่องของ
ก็คือ 6% อ่า อันนี้
บำเหน็จ
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
แต่5ที่มาหารเนี่ยเราอยากจะทำให้มันง่าย
ค่ะ
กลายเป็นว่าตัวเลขสูงมาก
ครับอืมฮะฮะ
นะครับโอ้ต้องขออภัยมากเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือการคิดบำเหน็จคร่าวๆนะครับ
ครับ
อ่า
ทีนี้มาเรื่องของบำนาญ
มีสายจากทางบ้านเลยนะคะ
ครับ
คุณแสงชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะคุณแสงชัยจากไหนคะ
จากนครศรีธรรมราชครับ
โอ้นครศรีธรรมราชเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ
อันนี้ ออกจากงานนะปี50นะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ออกจากงานเสร็จก็ครบ6 เดือนแล้วก็ส่งมาตรา39ต่อครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ ปี57นะครับอายุ50ปีพอดี
อืม
จะได้บำเหน็จไหมครับ
จะได้บำเหน็จเหรอคะอยากได้บำเหน็จเหรอคะ
ครับ
บำเหน็จนี่คือเงินก้อนเนาะ กำลังจะเพิ่งจะอายุ50ได้เหรอคะบำเหน็จ
ครับ
อ้าวหลักเกณฑ์ของการรับบำเหน็จฮะ
แบบนี้
หลักเกณฑ์การรับบำเหน็จก็คือส่งไม่ถึง180เดือนนะครับ
ค่ะ
อายุ55ปี
อืม
สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนหรือว่าลาออกจากระบบ
ครับ
ค่ะ
ก็จะได้รับบำเหน็จนะครับไม่ถึง180ได้รับบำเหน็จหมดดังนั้นเนี่ยนะครับก็คำนวณการรับบำเหน็จจาก
ครับ
ที่ส่งเงินสมทบมาทั้งหมด
อืม
นะครับ
คุณชัยแสงอายุตอนนี้50ปีใช่ไหมฮะคุณแสงชัยฮะ
ค่ะ คุณแสงชัยค่ะ
ครับ
เพิ่งจะ50ใช่ไหมคะ
49ครับย่าง
อ๋อ
49ย่าง 50
50ครับ
50 เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เหลือเวลาอีก
เนี่ยยังไม่เข้า
5 ปีกว่า
อืม
5 ปีกว่านะฮะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็จะมาคำนวณบำเหน็จได้ ครับ
ต้องรอ55ปีหรือครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับแต่ถ้ายังทำงานไปก็ทำต่อนะครับ
ครับ
อืมตอนนี้ส่งมาตรา
หรือ
ตอนนี้ลาออกมาแล้วนะครับ
39
เอาลาออกแต่ส่ง 39ก็
ส่งมาตรา 39ครับ
ค่ะส่งต่อไปค่ะ
ส่งต่อก็ได้ฮะรักษาสิทธิ์เอาไว้
ครับ ถ้าสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนมาตรา
คุณแสงชัย
39 เนี่ย
ค่ะ
จึงมาขอรับบำเหน็จหรือบำนาญ
ค่ะกรณีน่าจะเป็นบำเหน็จแล้วแหละนะคะแต่ว่าคุณแสงชัยต้องอายุ
นะครับ ครับถูกต้อง
55 ปีก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถึงจะไปลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนก็ยังไม่สามารถรับเงินก้อนได้นะคะ
ครับครับ
ค่ะ อีก 5 ปีเนาะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยมันอยู่ที่เงื่อนไขใน3 ประการนะครับก็คือ1ส่งเงินสมทบมา180เดือนหรือไม่
ครับ
ค่ะ
นะครับประการที่2ก็คืออายุ55ปีขึ้นไปหรือไม่
อายุนี่สำคัญเลยนะคะบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าออกจากงานปุ๊บเนี่ยแหละคือเกษียณ
ครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วออกจากงานปุ๊บก็ยังต้อง 55 ด้วย
ออกจากงานคือสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับ
อืม
อืม
ก็จะ
อืม
ประกอบกันคือสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน180เดือนแล้วก็อายุ55ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
ค่ะ บางคนออกจากงานสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแต่ไม่ได้ต่อมาตรา39บางคนบอกไม่ได้ส่งต่อมาตรา39อยากสิ้นสุดแล้วจะขอรับเงินอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
ไม่ได้ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
มีฝ่ายบุคคลหลายบริษัทเหมือนกันถามเข้ามานะฮะบอกว่าเอ๊ะกรณีแบบนี้เนี่ย นะครับ ทำให้พนักงานเขาต้องลาออกเพื่อที่จะไปรับบำเหน็จ
บางคนอยากได้บำเหน็จ
นะอันนี้กรณีที่หนึ่งไปรับบำเหน็จนะครับถ้าไปรับบำเหน็จแล้วก็เข้ามาสมัครงานใหม่
ครับ
นะฮะก็สามารถที่จะทำได้นับหนึ่งใหม่
ครับครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาอายุ55แต่เนี้ยมันมีความเป็นไปได้ไหมที่จะแก้ระเบียบหรือกฎเกณฑ์ตรงเนี้ยแบบว่าก็ไปรับเลยแล้วก็ยังทำงานเหมือนเดิมแล้วนับหนึ่งใหม่
ได้ครับ ไม่น่ามีปัญหานี่ครับ
ฮะ
ก็สมมติว่ารับบำเหน็จไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ออกไประยะหนึ่งจะเป็นผู้ประกัน
แต่ว่าเขาไม่ออกเนี่ยก็ไม่อยากออกก็บอกทำงานต่อได้เลย นะฮะก็คือไม่ออกแต่ว่าหลักเกณฑ์มันเขียนให้ออกมัน
ไม่ได้
อืม
ระบุไว้ให้ออก
ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้
ใช่ไหมฮะ
ถ้าทำต่อก็คือต้องส่งเงินสมทบใน
ครับ
ค่ะ
มาตรา 33
เพราะว่าหลายบริษัทก็บอกเอ๊ะเนี่ยเขาพนักงานเขาต้องออกไปแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องรับกลับมาใหม่
อ๋อ
เออ
ออกไปเพื่อรับเงินนะว่าง่าย
ใช่
อันนั้นคือเลี่ยงนิดหน่อยนะครับ
เลี่ยง
ๆก็คือเขาอยากได้บำเหน็จไงคะ
แต่ถ้าระบบ อ๋อถ้าระบบเราตรวจไม่พบเนี่ย
แต่ว่าทาง อ๋อถ้าตรวจพบมีความผิดด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ครับคือ ในระบบของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็จะถึงพร้อมใน3ประการแล้วก็วนไปวนมาอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้า เขาอายุ55ปีขึ้นไปส่ง180เดือนส่งไม่ถึง180เดือนแล้วก็สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ได้แน่นอนบำเหน็จ
ค่ะ
อืม
มาขอรับได้แน่นอน ก็คืออย่างนี้นะฮะ
ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าคนคนนั้นเนี่ยกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนเราไม่รู้ว่าเขาทำงานหรือไม่ทำงาน
ครับ
นะครับ
อืม
ต่อเนี่ยก็ถือว่าเข้ามานับหนึ่งใหม่
ค่ะ
อืมอืม
นะครับ ในมาตรา 33 ก็ดีหรือ 39 ก็ดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
มีสายจากทางบ้านนะคะ
ครับ
มาจากจังหวัดราชบุรีนะคะคุณอรัญญาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ครับ
ค่ะอยากจะ สอบถามอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราต้องการจะรับเป็นบำเหน็จนะคะ
อืม
เราต้องส่งไม่ถึง180 เดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วหนูอยากทราบว่าถ้าช่วงก่อนที่เราเป็นมาตรา39อะค่ะเราได้ส่งประกันสังคมไว้ช่วงนั้นเงินเดือนมันจะสูงกับที่เราส่งเป็นมาตรา39ค่ะแล้วก็จะเอามาคิดคำนวณให้ไหมคะ
เดี๋ยวนะตอนอยู่ในที่ทำงานคือเป็นมาตรา33พอ
ครับ
ค่ะ
ออกมาตอนนี้ส่งตัวเองเป็นมาตรา39ก็จะส่งน้อยหน่อยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ครับ
คุณอรัญญากำลังอยากจะถามว่าระหว่างเงินที่ส่งมาตรา33กับ39ไม่เท่ากันจะเอามารวมกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
ครับมา
ในหลักเกณฑ์เนี่ยนะครับการ รับบำเหน็จหรือบำนาญ
ค่ะ
ถ้าบำเหน็จก็ไม่ถึง180เดือนเอามารวมกันนะ
ครับ
ค่ะ
ก็รวมกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี 41 เลยนะครับ
อืม
ถ้าหลักเกณฑ์การรับบำนาญเนี่ยก็คือ60เดือนเฉลี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายเนี่ยสูงสุดก็60เดือนเฉลี่ยหมายถึงว่า
ครับ
เฉลี่ยนะครับเงินเดือน สมมุติว่ามาตรา39เนี่ยเขาที่ 4,800 บาท
ครับ
ค่ะ
นะครับก็อันนี้ก็คือเงินเดือน 4,800 บาทก็จะต้องไปเฉลี่ยกับเดิมว่าเงินเดือนเท่าไหร่
อืม
อืม
ใน60เดือนเนี่ยนะครับแล้วก็มาคูณเปอร์เซ็นต์ออกมา อันนี้คือการรับบำนาญแต่
อืม
ค่ะ
ถ้าวิธีการรับบำเหน็จเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้รับเนื่องจากว่ายังไม่ถึง
อายุอ๋อยังไม่ถึงนี่เนี่ยค่ะ
ใช
180 เดือนนะ
่
ค่ะค่ะทราบ
ครับ นับตั้งแต่ธันวายังไม่ถึง180 เดือนแน่นอนดังนั้นเนี่ยก็เลย รับบำเหน็จโดยที่จะต้องรวมกันทั้งหมดนะครับรวมกันทั้งหมดแล้วก็ใช้สูตรแบบคูณ6หาร5
ครับ
4,800 เนี่ยนะครับก็คือส่งเงินสมทบ432 บาท
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น432 บาทที่ส่งเงินสมทบกับเดิมทีทั้งหมดเนี่ยมารวมกันคูณ6หาร5ก็จะออกมาเป็นบำเหน็จ
ครับ
นะครับทีนี้ในชาร์ตตารางเนี่ยก็จะ ดูตัวเลขค่อนข้าง
เป็นเรื่องบำนาญ
นะครับในอันนี้ในเรื่องของบำนาญนะครับ
นี่บำนาญครับนี่บำนาญ
ค่ะ อ่ะ
ครับ
นะครับ
เป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์ที่เรากำลังจะพูดต่อไป
ค่ะคุณอรัญญาอยากได้บำเหน็จหรือบำนาญล่ะคะ
ค่ะ ถ้าคำนวณแล้วหนูว่าบำเหน็จจะดีกว่า
ครับบำเหน็จ
อืมอยากได้เงินก้อนมากกว่า
<laughs> อยากได้เงินก้อน
ก็ลองคำนวณคร่าวๆด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วอย่างกรณีเสียชีวิตอะคะ
สอบถามต้อง ครับอ่า
ค่ะเสียชีวิตก่อนรับหรือว่าหลังได้รับล่ะคะ
กรณีเสียชีวิต
ก่อนที่
อ่า
อ้าว
จะรับอะค่ะ
ก่อนได้รับ
เอาทั้งสองกรณีเอาถ้าสมมุติว่าก่อนที่จะได้รับ
อ่าได้ค่ะ
ครับ
อันนี้ยังไงฮะใครเป็นคนได้
เงินก้อนนี้จะตกเป็นของใคร
กรณีเสียชีวิตเนี่ยนะครับก็ถ้าสมมติว่าเป็นผู้ประกันตนก็มีสิทธิ์ได้รับอยู่แล้วใน
ครับ
ค่ะ
กรณีค่าทำศพเนี่ยครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ก็ถือว่า ได้รับเงินค่าทำศพ 40,000 บาท
ครับ
นะครับ
พร้อม
รวม
พร้อมในบำเหน็จเลยป่ะคะ
ครับ อันนี้เป็นกรณีเสียชีวิตก่อนนะฮะ
ค่ะ
อ๋อต้อง
เสียชีวิต
อ่า
เสียชีวิตก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ได้เงินละ40,000
บำเหน็จเนี่ยต้องให้ทายาทแหละครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ดูระยะเวลาการทำงานนะครับถ้าสมมติว่าทำงานเกินกว่า10ปีเนี่ยก็จะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
อืม
ทำงานเกินกว่า5ปีนะครับเราก็จะดูว่าทำงานในระหว่าง3ปีถึง5ปีก็จะได้รับเงินเดือนเดือนครึ่งทำงานเกินกว่า10ปีขึ้นไปก็จะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หมายถึงว่า
อืม
เงินสมทบเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะอันนี้ก็จะไปคิดในเรื่องของ ผลตอบแทนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือบำเหน็จเนี่ยทั้งมาตรา33มาตรา39ที่คุณอรัญญาส่ง
อ๋อ
ที่สะสมมา
มาลูกคิดรวมกันแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
คิดตามสูตรนี้
ครับ
นะครับ
อืม
อ๋อแต่
ก็จะ ได้ทายาทไป
ทายาทได้ครับ
ครับใครฮะทายาทนี่เป็นใครนะฮะ
จ่ายคืนแน่นอนค่ะ
ทายาทก็คือบิดามารดา
ครับ
นะครับ 1ส่วน
อ่า ค่ะ
ครับ
แล้วก็บุตร2ส่วน
ครับ
นะครับแล้วก็ ภรรยาสามีอีก1ส่วน
ค่ะ
อืม
ก็คือ3บุคคลนี่แหละ3 กลุ่มนี้แหละได้แน่นอนถ้าอยู่กันครบทุกคนนะคะถ้าคุณอรัญญายังมีคุณพ่อคุณแม่มีสามีมีลูกคือแบ่งทุกคนเท่ากัน
ได้รับแน่นอน ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่ละส่วนเท่ากัน
ค่ะ
อ๋อได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องเสียชีวิตก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
หมายถึงว่า
สมมุติว่าถ้าเสียชีวิต
คือว่าเราเสียชีวิตก่อนแล้วก็สั่งเขาไว้ว่าถ้าเกิดเราเสียชีวิตให้ไปทำเรื่อง
ถ้า
ใช่ค่ะใช
ใช่ครับ
่
ค่ะถึงเราจะได้บำเหน็จแล้วก็เราก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อถ้าได้บำเหน็จแล้วอันนี้ก็คือยังได้อยู่ไหมคะ
ในกรณีเสียชีวิตเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่ารับเงินบำเหน็จออกไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ถือว่าสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแล้ว
สิ้นสุด อืม
ค่ะ
นะครับก็ไม่ได้รับแล้ว
แต่ว่าถ้ามาอ๋อ
ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้ว
อย่างคุณอรัญญานี่ตอนนี้เป็นมาตรา39ถูกไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือถ้ารับไปแล้วก็คือจบแล้วกลับเข้ามาไม่ได้แล้วอืม
ครับ ไม่ได้แล้วครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
ก็หลายคนก็ยังระหว่างบำเหน็จบำนาญแต่ถ้า
ใช่
เวลาเราคุยกันครับ
บำนาญนะ ถ้าบำนาญเนี่ย นะครับ
คูณเปอร์เซ็นต์เลย
กำลังรับบำนาญก็คูณเปอร์เซ็นต์
ครับ
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ารับนานไง
รับนาน
รับบำนาญใช่ไหม
บำนาญ บำเหน็จทีเดียวเสร็จเลย
ๆก็เอา60 เดือนเฉลี่ยมาคูณเปอร์เซ็นต์ออกมาเลย
ค่ะ
นะครับ
อืมอ่ะไม้ซ้ายครับ
เฉลี่ยเนี่ยต้องไม่เกิน 15,000ถูกไหมครับแล้วก็คูณเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
จากกรุงเทพบ้างนะคะ
ครับ
คุณประเสริฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ครับ ผมเงินเดือนผม15,000ผมส่งตั้งแต่41 ธันวาคมครับ
ค่ะ15,000นี่คือเป็นฐานเงินเดือนหรือว่ารับรวม15,000คะ
ก็ต้อง 750
รับรวมเงินเดือนเลยครับ เงินเดือนผมเกิน15,000ครับ
อ๋อแต่ว่าในสลิปขึ้นว่าฐานเงินเดือน 15,000
อ่า ส่งเต็มเพดาน เขาส่งเต็มเพดาน
ครับ
ค่ะ
นะ 5%
ผมส่งตั้งแต่31 ธันวา41นะครับ
ค่ะ
ครับ
441ฮะ
แล้วส่งมาถึง
ไม่เคยลาออกเลย
มิถุนา ถึงมิถุนา55ครับ
ครับ
ครับ
มิถุนา5มันก็ รวมแล้ว มันก็14 ปีครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ครับแล้ว ที่อาจารย์ออกรายการผมถามพิธีกรบอกว่าเงินเดือน 15,000แล้วพิธีกรก็บอกให้คิดให้
ครับ ไม่ใช่ครับ 750ครับ
อืม
คิดให้ ว่าจะได้บำเหน็จเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
บอกว่าได้2 ล้านกว่า
ไม่ถูกครับไม่ถูกครับ
ตกใจเลยใช่ไหมคะ
อ่า
ขออภัยด้วยครับ
ต้องขอแก้ตัวเลขนิดนึงเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยคำนวณจากเงินเดือนเลย
750คูณปี12ก็ประมาณ 9,000 ต่อเดือนต่อปีนะครับ
ค่ะอันนี้คือตัวเลขที่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น เนี่ย14 ปีก็ 9,000 คูณ 14 นะครับ
ค่ะ
คูณ 14
9,000 คูณ 14ใช่ไหมครับ
เก้า
ค่ะก็จะได้ประมาณ
ก็ได้ประมาณ 120,000หน่วย10ร้อยพันหมื่น120,000นะครับแล้วก็คูณ6หาร5
ครับ
เบ็ดเสร็จแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
เบ็ดเสร็จแล้วจะได้150,000ครับ
150,000
151,200
ครับ
โอเคครับโอเคครับ
ค่ะแต่ถ้า
ครับ
ไอ้เดี๋ยวอาจารย์9,000นี้
จะให้ชัวร์เนี่ย
แต่ผมรับมาจาก
9,000 นี่ก็คือ750คูณ 12
แต่ว่ามันหักค่าส่วนของพยาบาลเปอร์เซ็นต์นี้ออกไปอีก
ผม
มันจะเหลือถึง9,000
ได้รับจากประกันสังคมมาประมาณ 150,000